มากเลยอ่ะ โอ้ยน้ำ กินเลยดีกว่าทานด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่นครปฐมนะคะ อยู่ใกล้องค์พระค่ะ เรามีแขกรับเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆพี่ทันทุกคนนะคะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ วันนี้ใครคะ
ครูสุเองค่ะ วันนี้มาเที่ยวองค์พระกับพี่ทันนะคะพี่ปอค่ะ
แล้วคน พี่ปอใช่เหรอคะไม่ใช่แม่ปอเหรอคะ
ค่ะ พี่ปอค่ะ
วันนี้เรามีนัดกับเพื่อนๆค่ะ จะพาเพื่อนๆรุ่นพี่ที่อยู่ในสายออนไลน์ด้วยกันไปเที่ยวกันนะคะ เมื่อมาครบองค์ประชุมแล้วเราก็เดินทางกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องแวะทานอาหารกันก่อนนะคะ เราแวะที่ปั๊มปตท.ค่ะ ทานอาหารเสร็จแล้วเราก็เดินทางกันต่อค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวถึงนครปฐมนะคะ องค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรามาถึงแล้วค่ะ
วันนี้ทางเข้าก็มีฆ่าเชื้อเป็นพิเศษนะคะ เดินลอดอุโมงค์มาเลยค่ะ แล้วเราก็เดินขึ้นองค์พระปฐมเจดีย์กันค่ะ
จริงๆแล้วนะ จะดีมาก
ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ มาไหว้พระกันค่ะ คนก็คึกคัก นะคะ แต่ก็ไม่ได้เบียด มีระยะห่างพอสมควรเลยค่ะ
คนเยอะแยะหมด เพราะว่าพ่อแม่ นะ ไม่ได้สั่งสอนเอาไว้ นะเขาก็ไม่ได้ไม่เป็นค้าขายไม่เป็น บางคนจะพูดสักคำนะ ยังพูดไม่เป็นเลย นะขอช่วยครอบครัว ผมหน่อย หรือขอขอช่วย
ว่า เครื่องหูฟังเครื่องนี้ ขายเป็นผู้อุปถัมภ์ แต่ถ้าอุปถัมภ์นะสิบบาทยี่สิบบาทหนึ่งร้อยบาท ตามกำลังศรัทธาก็สุดแต่ท่านจะเมตตา ขอบารมีหลวงพ่อพระโรจนฤทธิ์บารมีเทวดาและ
พ่อก็มาอยู่ อยู่กับแม่ นี่แหละท่านผู้ใจบุญ
แล้วมันก็จะได้
ฉะนั้นนะอย่าลืม
พอได้แล้ว ท่านก็บางคนก็ซื้อบ้าน
ดวงดีทำก่อน แล้วก็ ส่วนที่เหลือก็ไปตั้งทุนมูลนิธิ นะตั้งทุนมูลนิธิ เงินของท่านก็จะอยู่ อยู่กับหลวงพ่อ และปกติทุกท่านทุกคนขอให้ครอบครัวประสบแต่ความสุข ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอเที่ยวนะผูกมาแล้วหลายเที่ยว แต่เที่ยวนี้ก็ไม่ควรจะลืม โมทนาบุญ บุญบารมี ที่ท่านตั้งใจมาเนี่ยถือว่าท่านเป็นคนมีบุญมีบารมี ท่านจะ ขึ้นรถลงเรือไปล่องใต้ หรือว่าท่าน จะไปไหนก็แล้วแต่เกี่ยวกับงาน
ตอนนี้เราไหว้พระกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อค่ะ ตามไปด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวตลาดหน้าองค์พระกันนะคะ ฝั่งตรงข้ามนั้นเลยค่ะ จะไปตามหาข้าวหมูแดงค่ะ เขาว่ากันว่าถ้ามาถึงนครปฐมแล้ว มาถึงองค์พระแล้ว ต้องได้ทานข้าวหมูแดงค่ะ คงไม่ต้องบอกนะคะว่าอร่อยไหม ดูคิวกันก่อนค่ะ คิวยาวเลยค่ะ อันนี้เขาซื้อกลับบ้านกันนะคะ แต่ข้างในก็มีที่นั่งทานค่ะ เดี๋ยวเรายืนรอกันสักครู่ค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว ถ่ายข้าวเราไม่ถ่ายคนนะโอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ โอ้ยน้ำ กินเลยดีกว่าทานด้วยกันค่ะ อร่อยไหมคะแม่ปอ ได้ยินเสียงสมการรอคอย อร่อยไหมคะพี่สุแอบดูของพี่สุก่อน
อร่อยมากเลยค่ะ
ทานเสร็จแล้วเราก็กลับกันค่ะ ระหว่างทางเราก็เจอขนมเบื้องนะคะ
ไส้อะไรอร่อยสุดคะอุ้ยมีกี่ไส้อ่ะ
น่าทานมากๆเลยค่ะ
มีหกไส้ครับ
น้องย้ายมาจากตรงนู้นป่ะ
ใช่ครับ
อ่าแต่ว่าเจ้าเดิม
ตัวเองเอารวมกันให้พี่หนึ่งหนึ่งนั้นเป็นขายยังไง
เอ้า
กล่องเล็กหกสิบกล่องใหญ่หนึ่งร้อยครับ
อ่าได้เอาหกสิบจ้ะ
ทำไมพี่เขามาทีหลังแล้วเขาเสียงดังกว่าคะ
อันนี้แล้วแต่ค่ะ
เดี๋ยวแอบมาดู แอบมาดูน้องทำ
ตัวละสามแพ็คร้อยครับ เอาถ้าจะเอาอีกเอาได้ครับ
มีไส้อะไรบ้างเนี่ย
ร้านเดิม
นี่ถั่ว
ขายตรงร้านเดิม
เอา อันนี้ทุเรียน
ทุเรียนปลากล้วยครับ
ทุเรียน อ๋อ อันนี้ทุเรียนค่ะ อันนี้ปลา อันนี้กล้วย
กล้วยอันนี้ธัญพืชครับ
อันนี้ธัญพืช แล้วก็ฝอยทอง แล้วที่หายไปคือ
ไส้เค็มครับ
อ๋อ อันนี้คือไส้เค็มค่ะ สรุปครบหกใช่ไหม
ใช่ครับ
ชุดละเท่าไหร่นะคะ
คนซื้อด้วย
กล่องเล็ก กล่องเล็กหกสิบกล่องใหญ่หนึ่งร้อยครับ
เอาลืมถ่ายคนทำ
ให้มาซื้อหนึ่ง
กล่องเล็ก
ให้น้องกดติดตามด้วยโอ้โหเราต้องการจากเขาหลายอย่างมากเลย
กลัวน้องเคลม เดี๋ยวถ้าเกิดพี่ถ่ายไปไม่ดีน้องจะเคลมพี่ไหม
เอาผมให้ครับ
เดี๋ยวเราดูกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยซื้อ หรือว่าถ้ามีคนซื้อแล้วเราก็ถ่ายฟรีเราก็ไม่ต้องจ่ายตังค์ดีไหม
ไม่เอาเอา
ขณะยืนรอหนมเบื้องนะคะ เราก็เดินมาซื้อหมูย่างนครปฐมก่อนค่ะ เจ้านี้ก็ขายเป็นขีดขายเป็นกิโลนะคะ กรอบมากๆเลยค่ะ
นี่ไง เราพาเถ้าแก่เนี้ยมานะคะ เขาก็จะสั่งทุกอย่างที่เราพามา
มารยาทค่ะ มารยาทนิดนึงนะคะ
อันนี้พูดไปเถอะค่ะเพราะปิดเสียงหมด นู่นนู่นนู่น
เราก็ยังช็อปต่อนะคะ ขนมสามถุงร้อยเท่านั้นค่ะ แล้วก็ทำสดๆใหม่ๆจากเตาจากกระทะกันเลยค่ะ เดินมาอีกนิดเราก็เจอคิวยาวอีกแล้วค่ะ เขาขายขนมบ้าบิ่นค่ะ บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน น่าทานมากๆเลยค่ะ แต่เราไม่ได้รอนะคะ เพราะว่าที่ถือมานี่ก็เต็มที่แล้วค่ะ
แม่คะแม่ซื้ออะไรมาบ้างคะเนี่ยหิ้วอะไรกันมาคะบอกไม่ถูกค่ะ
สำหรับวันนี้เราก็กลับบ้านด้วยความเต็มไม้เต็มมือค่ะ วันนี้คุณพี่ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปดีๆในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ